อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากของ empathic communication นะครับก็คือเรื่องของการรู้จักที่จะถามอย่างมีศิลปะนะครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Quiet Leadership ของดร.เดวิดร็อกนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นกูรูด้านการโค้ชเลยทีเดียวนะครับท่านบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยต้องรู้จักที่จะตั้งคำถาม เพื่อกระตุ้นให้ลูกน้องคิดหาคำตอบด้วยตัวเขาเองโดยพยายามหลีกเลี่ยงการให้คำใบ้หรือคำแนะบางอย่างเพื่อจะชี้ไปหา solution หรือหาคำตอบนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยอาจจะให้ไกด์ ความคิดก็ได้เนาะเพื่อให้รู้ว่าไอ้วิธีการจัดการหรือวิธีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์แบบนี้มันควรเป็นอย่างไรบ้างแต่สิ่งที่สำคัญมากคือต้องพยายามที่จะตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ลูกน้องได้คิด อย่างอิสระนะครับโดยไม่พยายามที่ไปจำกัดความคิดนะครับโดยถามคำถามที่ ไล่เลียงไปเรื่อยๆนะครับเช่นถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น เราควรจะต้องทำยังไง และถ้าเราไม่ทำโดยวิธีการ A ทำโดยวิธีการ B ได้ไหมถ้าน้องตอบกลับมาละ ถ้าสมมติว่าเราไม่ติดกรอบอะไรเลยไม่ติดเรื่องระเบียบข้อบังคับอะไรเลยเนี่ยมันมีวิธีการทางเลือกอื่นไหมที่จะทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการถามแบบโค้ชนะครับหรือคำถามแบบกระตุ้นคิด แล้วท้ายที่สุดเนี่ยคนที่จะงอกงามก็คือคนที่เป็นลูกน้องของท่านนั่นแหละเพราะได้รู้จักคิดต่อยอดนะครับสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราเอาแต่สั่งเอาแต่บอกว่าไอ้วิธีการนี้มันต้องทำแบบนี้วิธีการทำแบบนี้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องทางเทคนิคที่ต้อง follow ตามสิ่งที่ท่านบอกสิ่งที่ท่านสั่งมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความคิดหาไอเดียใหม่ๆมาลงมือทำมาบริหารจัดการแบบนี้ ผมคิดว่าวิธีการตั้งคำถามก็จะช่วยท่านได้เยอะมากนะครับมีวิธีการตั้งคำถามอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเช่น สมมติเราได้ยินเรื่องราวใดไม่ชัดเจนนะครับเราก็ถามว่าทำไมจึงคิดแบบนั้นล่ะหรือที่พูดมาหมายความว่ายังไงนะครับมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง นี่คือตัวอย่างของการตั้งคำถามที่ทรงพลังมากนะครับที่ช่วยให้ท่านเข้าใจเรื่องราวต่างๆนะครับยกตัวอย่างสักเรื่องนึงก็แล้วกันเนาะไม่พูดทุกๆเรื่องนะครับ ถ้าท่านต้องการถามหามุมมอง เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คนพูดเขามีนะครับท่านก็อาจจะถามว่า ทำไมจึงคิดว่าวิธีการนั้นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดล่ะ ถ้าไม่ใช่วิธีการนั้นวิธีการอื่นมีบ้างไหมล่ะ มีทางเลือกอื่นหรือเปล่าหรือถ้าเราไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างนั้นเลยนะทำยังไงวิธีการ โดยวิธีการใดดีมันจึงจะประสบความสำเร็จนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ อยากให้ท่านได้เรียนรู้เรื่องเทคนิควิธีการตั้งคำถามแบบนี้ นะครับ ไปปรับใช้ในการทำงานของท่านนะครับ จริงอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องยาก เพราะเราอาจจะถนัดกับการพูดกับการสั่งมากกว่า แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ท่านต้องการที่จะสร้างแรงจูงใจ ท่านต้องการที่จะ empower หรือท่านต้องการที่จะกระตุ้นให้ลูกน้องเกิดความงอกงาม โดยความคิดอ่านของตัวเขาเนี่ยนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้เทคนิคการโค้ชนะครับ ก็เลยแนะนำว่า ในเรื่องของเทคนิคการโค้ชหรือทักษะการโค้ชก็เป็นอีกทักษะอันหนึ่งที่สำคัญมาก ที่คนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องมี ก็มีหลักสูตรฝึกอบรมที่เรียกว่า Leader as a Coach อยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านลองไปเข้าเรียนรู้ดู หรือท่านอาจจะไปพิมพ์คำว่าทักษะการโค้ชหรือเทคนิคการโค้ชพิมพ์ชื่อนามสกุลผมนะครับ ผมก็จะมีอยู่ใน YouTube อยู่ 7 ตอนนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดไปฟังได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ